ถ้าเป็นแรกๆอ่ะน้องแนะนำอยากให้ทำห้านาทีถึงสิบนาทีเฮ้ยห้าครั้งแบบ หนึ่งเซตน่ะทำห้าครั้งต่อวันแต่ถ้าทำได้แบบเช้ากลางวันเย็นยิ่งดีค่ะ อันนี้หนึ่งเนาะสำหรับสำหรับการเริ่มต้นสมาธิคือหายใจให้ถูกก่อน แล้วสอง ก็คืออยากแนะนำคุณเทพว่า ก็คือเราจะทำสมาธิก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้าแค่วันละห้านาทีพอหมายถึงเช้าเออหมายถึงก่อนนอนห้านาทีถ้าเริ่มต้นนะคะก่อนนอนห้านาทีตอนเช้าห้านาทีแต่ก่อนที่จะทำสมาธิดักหายใจแบบนี้ก่อน ห้าถึงสิบ ครั้ง แล้วเริ่มแล้วเริ่มที่จะเข้าสมาธิอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องอธิบาย คุณเทพน่าจะมา มาทีหลังเนาะเพราะว่าตอนตอนต้นไลฟ์อ่ะก็คุยไปรอบนึงแล้วว่า สมองคนเราอ่ะมันจะมีอยู่ห้าคลื่น สมองเรามันมีอยู่ห้าคลื่น คลื่นที่หนึ่งอ่ะมันเป็นคลื่นเบต้ามันจะเป็นคลื่นที่เราเนี่ย มาดูหนูเนี่ย คือมันมันเร็วมาก หรือว่าเราออกไปทำงานเนี่ยเร็วเร็ว ทีเนี้ยไอ้การหายใจแบบเนี้ยมันทำให้ร่างกายเราผ่อนคลาย แล้วเราเรียกว่ามันทำให้ร่างกายเราเข้าสู่คลื่นอัลฟา คลื่นอัลฟามันจะเป็นมันจะช้าลง มันจะผ่อนคลายมันจะช้าลงเหมือนเหมือนคลื่นน้ำอ่ะเป็นเป็นกว้างๆอ่ะที่ไม่ใช่เหมือนคลื่นหัวใจตอนที่เราอยู่คลื่นเบต้านะคะ อันนี้คือคลื่นที่สองคลื่นอัลฟานะ พอเราหายใจ แบบนี้ห้าถึงสิบครั้ง เอ่อเขาเรียกว่าหายใจสี่ สี่ แปดก็แล้วกันเนาะอันอันที่หายใจลึกๆอ่ะแล้วเราก็ทำสมาธิ พอเราทำสมาธิ ได้สักห้านาที ตอนนั้นน่ะ เราจะเริ่มเข้าสู่คลื่นทีต้าที่เป็นคลื่นที่สาม จะต่อจากคลื่นอัลฟา คลื่นอัลฟาคือพอร่างกายเราผ่อนคลายใช่ไหมมันจะเบาสบายเดี๋ยวทุกคนต้องลองทำทำดูแล้วจะรู้ถ้าถ้ามามามาไม่ทำน่ะยังไงก็ไม่รู้ ทีนี้พอเราเข้าคลื่นอัลฟาพอมันผ่อนสบายเราก็นั่งต่อ พอเรานั่งไปสักห้านาที มันสมองเราจะเข้าคลื่นทีต้าคลื่นทีต้าน่ะถ้าเป็นแบบฝั่งสากลน่ะฝั่งตะวันตกอ่ะเขาจะเรียกว่าคลื่นสะกดจิต ตอนเนี้ยสมองเรามันจะถ้าเราใส่อะไรไปอ่ะมันจะเริ่มเชื่อมันจะเริ่มเชื่อเช่น เรามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เราสวยเราเก่งเราหล่อเราธุรกิจเรามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เนี่ยมันจะเชื่อแต่ถามว่าถ้าเราทำวันเดียวไม่เชื่อนะคะ มันไม่เชื่อมันจะเชื่อ มันต้องใช้เวลาเรื่องแบบนี้เพราะเราจะเอา เออเราจะสร้างเรื่องราวใหม่ที่เราต้องการ เพื่อไปลบไอ้จิตใต้สำนึกเดิมของเราอะที่มันมีมาว่ากูจนกูไม่เก่งกูเศรษฐกิจไม่ดี มันยังอยู่ในอยู่อยู่ในนี้ค่ะเป็นคุณเทพ แปดสี่แปดเหรอ จะบอกว่านั่นก็เป็นอีกเขาเรียกอะไรนะ ถึงถึงได้บอกคุณเทพไงคะว่าให้ลองไปศึกษาแล้วลองทำคุณเทพลองทำดูไม่ว่าจะเป็นสี่แปดสี่ แปดเจ็ดแปดเนี่ยลองทำถ้ามันไม่ work หรือว่ามันอึดอัดหรือว่าหรือว่ามันดีก็ทำเลย ลองทำดูแต่ในส่วนของน้องคือทำแบบนี้แล้วคือดีแล้วดีเลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ศึกษาอย่างอื่นนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนอกจากว่าเราทำแล้วเออมันง่ายว่ะเออเปลี่ยนจริงว่ะอย่างเงี้ย สี่สี่แปดใช่คือเริ่มต้น สี่สี่แปดคือเริ่มต้นเพราะว่าบางคนน่ะเพิ่งมาเริ่มกั้นหายใจใช่ไหมไอ้สี่ตรงกลางน่ะคือตอนกั้นแต่ตอนนี้น้องกั้นได้ถึงแปดน้องก็จะเป็นสี่แปดแปด